ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามพอเจริญพัฒนามาอีกแล้วครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้คนขับบ่าวทรมานครับเมื่อนี้ครับ กำลังเกี่ยวเข่าหน้าปังปีหกสิบสี่อยู่ครับ ไปติดตามชมเลยครับ พี่อีกข้างหนึ่งครับกำลังเหลืองครับ อ่ามาครับมาชมต่อครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาไอ้หน้าไอ้พ่อไงจำหลัดอยู่ครับ พ่อไงจำหลัดเพื่อนก็เป็นพี่น้องกับเสียแก๊กครับ เกี่ยวเขาหน้าปังให้หกสิบสี่ ด้วยรถพ่อเจริญพัฒนา บายเฮียตุยสองพันยี่สิบครับ ตอนนี้คนขับ ก็คือ บ่าวทรมานครับ ผู้ใดจะติดต่อกามาครับเสียแก๊ก หน้าทรงครับ เพิ่นมีรถไฟบริการพี่น้อง รถตีดินรถเกี่ยวเขารถปั้นดินครับ รถหกล้อก็มีรถที่จ้างเพิ่นก็ได้ครับ แล้วก็เรื่องติดตมไอ้เรื่องจิบจิบครับ ครับก่อนค่ำกับบ่มีหยังให้พี่น้องเบิ่งหรอกเด้อครับ เพราะว่าคลิปประเพณีบุญประเพณีกับบ่มีครับ ก็มีแต่รถเกี่ยวเขานี่แหละครับหน้าเฮ็ดหน้ารถไถรถปั้นดินตีดินรถเกี่ยวเขานี่แหละครับ คันโอกาสหน้าฟ้าดี โรคภัยไข้เจ็บบ่มีโควิด ปลอดจากโควิดพุ่นละครับ พี่น้องก็สิได้เบิ่งทุกครบทุกประเภทครับประเพณี เฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่ ครับ ครับมาชมรถเกี่ยวข้าว พอเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยต่อครับ รถเกี่ยวข้าวเพื่อการเกษตรครับที่แท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอเจริญพัฒนาครับตอนนี้ บ่าวเอทรมานกำลังขับอยู่ครับ แก้ไขไหมนะครับว่าแมนบ่าวนิดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเพิ่นเอาข้าวขึ้นรถเด้อครับ ไปเลยครับไป ครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเพิ่นเอาข้าวขึ้นรถครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับมีสามแบบนี้เด้อครับ อ่าพบกันไหม สวัสดีครับผม